ดูเราก็พยายามพลิกหน้าพลิกหลังเฮ้ยมันไม่มีแล้ว
ลาไม่มีแล้ว
ตาย ตาย
ครับ
ตายแล้วมันก็ สบายแล้วพอมันออกใบอ่อนมามันก็ไม่มีดำแล้ว
ครับ
จากปวดหัวมา 3 ปี
อืม
โอ้โหปวดหัวมา3 ปีเพราะลูกมันดำอ่ะก็เลยเรียกราดำ
อ๋อเกิดจากราดำ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อ๋อก็เลย ใบก็ดำนะ ใบก็ดำ
ใบก็ดำคือเราฉีดหมดเลยทั้งใบมันจะเกาะอยู่ตามใบเต็มไปหมดเลยแล้วก็สาดพ่นไปแล้วเราก็มาดูนะมันก็แห้งตายอ่ะใช้แต่พวกไอ้เชื้อลงเชื้อราเขาแนะนำมาให้เราก็ใช้
เหรอ อืม อืม
มันก็ไม่เห็นผลพอมาดูอีก2-3 วันมันเกาะลูกขาวอีกเหมือนเดิม
เออ
พอใช้แมกมาไปอ่ะเฮ้ยมันไม่มีแล้วนี่
เหรอ
ก็ยังว่ามันไม่มีแล้วนี่คุยกับแฟนเรื่องมันไม่มีแล้วนะเนี่ยมันตายไปแล้วนะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
มันเกาะมันดูดซึมเลยใช่ไหม
มันซึมเข้าทางใบเลยอ่ะ
อืม
อยู่ใต้ใบอ่ะมันก็ซึม เพราะเราฉีดก็ฉีดทะลุหากันหมดไง
อืม ใช่ใช่
ฉีดสองด้านเข้าหากันเนี่ย
อืม
พลิกดูเราก็พยายามพลิกหน้าพลิกหลังเฮ้ยมันไม่มีแล้ว
ลาไม่มีแล้ว
ตาย ตาย
ครับ
ตายแล้วมันก็ สบายแล้วพอมันออกใบอ่อนมามันก็ไม่มีดำแล้ว
ครับ
จากปวดหัวมา 3 ปี
อืม
โอ้โหปวดหัวมา3 ปีเลิกปวดไม่เราไม่ได้ใช้ราดำเลยนะเราใช้แต่อันนี้นะ
เหรอ
ตอนเนี้ยไม่ได้ใส่ราดำเลยใส่แค่ฆ่าแมลงเฉย
ครับ อ๋อ บวกยาฆ่าแมลงไป
ฆ่าแมลงแล้วเพลี้ยไฟหน่อยๆเท่านั้นแหละ
คือตอนนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าราดำแล้ว
อ๋อ
ไม่ฉีด
ฉีดแค่ป้องกันแมลง
ใช้อันนี้แทน
แค่อันนี้ผสมยาฆ่าแมลงแทน คือราดำหายแล้ว
ราดำไม่ใช้ละ
หายเกลี้ยงเลยแล้ว
หายแล้ว
เหรอ
ไม่ใช้เลยอะราดำ
แต่ก็ยังฉีดอยู่
ใช้แต่อันเนี้ยก็ฆ่าแมลง
เออ
น่ะมันตายเลย
แมลงกวนไหมล่ะแมลง
อะ
แมลงกวนไหมล่ะ
ไม่กวน
เหรอ
แต่
ปกติเจอแมลงอะไรบ้างฮะที่กวนสวนส้มโอครับ
แมลงก็ถ้าเกิดว่ามันเราทำตอนดอกใช่ไหม
ถ้าไม่ฉีดเนี่ย
ครับ
เราจะต้องใส่เพลี้ยไฟลายแดง
ครับ
อือฮึ
อ๋อครับ
ก็ใส่ปนก็อันนี้แล้วก็ปราบไอ้พวกไอ้ราดำพวกอะไรไปไงเราอันนั้นเราก็ใช้เราปราบไอ้พวกยาฆ่าไอ้อะไรเพลี้ยไฟลายแดง
อ๋อ ครับ
อืม
นะสองอย่างสามอย่างเท่านั้นแหละ
ครับ
อืม
แต่ใช้อันนี้ไปปนกันดี
ครับ
อืม
เนี่ยแมกมา ปนมันดีเลยอ่ะ
ครับ
ผสม
มันจะเป็นเหมือนกับอีเขาเรียกจับใบอะนะมันเป็น
ครับ
ครับ
มันเลยอ่ะ
ใบเป็นมันเลย
ใบเป็นมันเลยอ่ะ
เพราะมันดูดซึมไงมันจะจับแบบดูดซึมอ่ะ
ครับ
จ้ะ
มันซึมอย่างที่ป้าบอกเมื่อกี้นี่แหละ
มันซึม
อืม
<laughs>
<laughs> ปวดหัวเพราะอะไรอ่ะ
ปวดหัวก็ขี้เกียจไปล้าง
อืม
<laughs> ราดำเนี่ยขี้เกียจล้างราดำนะ
ตัดไปเนี่ยเราจะต้องไปล้างเป็นคันรถน่ะโอ้โหมันเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วนะแทนที่เราจะไปขายเลยอ่ะ
ครับ
ต้องล้างนี่เอาแปรงขัดนะ
เราต้องไปนั่งล้างเอาแปรงขัดอีกแล้วก็เอามาผึ่ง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 ให้มันแห้งใส่เข่งช่างอะไรเงี้ย
เหรอ
โอ้โหเครียด
หลังจากใช้แมกมาแล้วไม่ต้องล้างแล้วใช่ราดำ
ไม่ต้องล้างคือมันตาย
ตาย
อืมครับ
ถ้าตายแล้วคือมันก็ไม่มีแล้ว